สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอาหารดีมีประโยชน์กันนะคะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ สัปดาห์นี้ครูบิ๊กมาชวนเด็กๆประดิษฐ์ส้มกันค่ะ อุปกรณ์มีกระดาษสีส้มตัดเป็นรูปวงกลมทั้งหมด 5 แผ่น กระดาษแข็งตัดเป็นรูปวงกลม กระดาษสีเขียวสำหรับทำก้านและใบค่ะ และกาว มีอุปกรณ์ครบแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆพับกระดาษวงกลมสีส้มเป็นครึ่งวงกลมค่ะ พับครึ่งให้เสมอกันแล้วกรีดให้เกิดรอยค่ะ พับครึ่งทั้ง 5 แผ่นเลยนะคะ
ต่อมาเราจะนำกระดาษสีที่เราพับครึ่งนะคะ มาแปะลงไปบนกระดาษแข็งรูปวงกลมค่ะ เรามาทากาวกันเลย เราจะทากาวแล้วก็แปะกระดาษลงไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ครูบิ๊กจะทาลงไปบนกระดาษเลย ทากาวบางๆ แปะกาวลงแปะกระดาษลงไปค่ะ กดลงไปให้กระดาษแนบติดกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทากาว แล้วก็แปะกระดาษลงไปอีกหนึ่งแผ่นค่ะ ทากาวกันค่ะ ทากาวแล้วเราก็จะแปะกระดาษลงไปให้แนบติดกันเลยนะคะ ค่อยๆค่อยๆติดลงไป ให้มันชิดกันเสมอกัน ติดลงไปอีกแผ่นหนึ่งแล้ว ค่ะ แล้วเราก็จะทากาวแปะชิ้นต่อไปลง แปะแผ่นต่อไปลงไปแบบนี้ค่ะ ทากาวค่ะ นำกระดาษแปะลงไปค่ะ แปะไป3แผ่นแล้ว แผ่นที่4ทำเหมือนเดิมค่ะ ทากาวแล้วแปะลงไป แปะกระดาษลงไปค่ะ แผ่นสุดท้ายเหมือนเดิมค่ะ ทากาวแล้วแปะลงไป แปะกาวลงไป แปะกระดาษลงไปค่ะ แผ่นสุดท้ายนี้นะคะ เราจะทากาวลงไปที่กระดาษแข็งแล้วก็ นำกระดาษแปะลงไปค่ะ เราจะทากาวแล้วก็แปะกระดาษลงไปแบบนี้ เสร็จแล้วรอให้แห้งค่ะ พอทำผลส้มเสร็จแล้วเราจะมาทำจุกส้มกับใบกันค่ะ น้องอนุบาล2จะได้ใบที่ครูบิ๊กพับให้แล้ว พี่อนุบาล3เราต้องมาพับใบกันนะคะ ก่อนจะทำใบเรามาทำจุกส้มกันก่อน เด็กๆหยิบกระดาษขึ้นมาค่ะ แล้วพับครึ่ง กรีดค่ะ คลี่กระดาษออก เห็นรอยตรงกลางไหมคะ ให้เด็กๆพับกระดาษไปให้ถึงเส้นรอยตรงกลางค่ะ พับเข้าไป อีกด้านหนึ่งด้วยค่ะ พับเข้าไป ให้ถึง เส้นรอยตรงกลางที่เราพับครึ่งไว้ค่ะ แล้วเราก็พับประกบ ได้เป็นก้านส้มแล้วค่ะ ก้านส้มของเรา วางไว้ก่อน คราวนี้พี่อนุบาล3มาพับใบกันค่ะ หยิบใบขึ้นมานะคะ พับขอบเข้าไปเล็กน้อย เพื่อทำเป็นก้านใบค่ะ เห็นไหมคะ หลังจากนั้นเราจะพับกระดาษลง เพื่อทำให้เกิดเส้นใบค่ะ บิดกระดาษแล้วนะคะ ลงมาพับแล้วก็ พับไปข้างหลัง พับมาข้างหน้า พับไปข้างหลัง พับมาข้างหน้าค่ะ พับไปข้างหลัง แล้วก็พับมาข้างหน้า กดๆค่ะ จะได้เกิดรอยใบชัดๆนะคะ เส้นใบชัดๆ คลี่ออก ได้แล้วค่ะ ก้านกับใบของเรา แบบนี้
คราวนี้เราจะมาประกอบผลจุกส้มแล้วก็ใบส้มเข้าด้วยกันค่ะ เริ่มจากทากาวด้านในของจุกส้มก่อนค่ะ เราจะนำจุกส้มไปติดที่ด้านบน ให้ตรงกลางนะคะ ติดตรงนั้นแหละ งั้นเราทากาวกันก่อนเลยค่ะ เด็กๆทากาวที่ปลายจุกส้มนะคะ ไม่ต้องหนามาก แล้วก็แปะลงไปตรงกลางตรงที่เราเล็งไว้เมื่อกี้ค่ะ กดไว้ด้วย กดก่อน ให้มันอยู่ก่อนนะคะ น่าจะอยู่แล้ว จุกได้แล้ว ติดกับผลส้มแล้วเราก็จะมาทากาวติดใบกับ จุกส้มกันค่ะ หยิบใบมาเลย ทากาว ไม่ต้องเยอะนะคะ ทาแค่ตรงปลายๆ แล้วก็ ติดใบเข้าไปตรงข้างในจุก กดไว้ค่ะ รอให้มันติดก่อน 1 2 3 4 5 น่า ติดเสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วค่ะ ส้มของเรา เก่งมากเลย
เป็นยังไงคะเด็กๆ วันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์ประดิษฐ์ส้มของเรายากไหมคะ เด็กๆทำเสร็จแล้วเก่งมากๆเลย อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งมาอวดครูบิ๊กในกลุ่มนะคะ แล้วครูบิ๊กกับเพื่อนๆจะรอชมค่ะ บ๊ายบาย